สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT หมอปองนะครับ คลิปนี้จะเป็นการอ่านพลังงานของลัคนาราศีเมษนะครับ เพื่อให้คุณสามารถรับรู้สถานการณ์ทั้งหมด คุณดูตามลัคนาของคุณ คุณดูตามดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวพุธของคุณนะครับ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 111 นะครับ มาดูสิครับว่าพลังงานของลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะฮะ เด็กใหม่นี้ยังไม่ค่อยคุ้นมือนะฮะ โอเค ผมใช้ Modern Wish นะครับผม Modern Wish อ่ะ พร้อมแล้วนะ โอเค ลัคนาราศีเมษนะครับผม เพื่อให้ทราบภาพสถานการณ์ทั้งหมดของคุณนอกจากราศีของคุณอย่าลืมดูลัคนานะครับผมอย่าลืมดูดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ดาวพุธนะครับผมโอเคนะ <coughs> พลังงานของ ราศีเมษนะครับพลังงานราศีเมษ Four of Swords นะฮะ Four of Swords บางส่วนของพวกคุณเนี่ยกำลัง อยู่ในสภาวะของการเยียวยาพักผ่อนนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่ถ้าเกิดคุณมี เรื่องหนักๆเนี่ย ให้คุณนั่งสมาธิให้คุณปรับจิตใจทำทุกอย่างให้ช้าลงผมเข้าใจนะฮะ ตัวพลังงานราศีเมษเป็นธาตุไฟนะครับผมเป็นธาตุไฟ ในแบบยุคที่เป็นการริเริ่มที่เป็นการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังมันจะพุ่งพล่าน มันเหมาะมากๆที่คุณจะ ลดจังหวะของตัวคุณลง ลดความ รีบร้อนเร่งเร้านะครับแล้วก็ ค่อยๆคิดพิจารณาพลังงาน Four of Swords เป็นพลังงานที่คุณ <coughs> นอกจากตัวคุณ จะพยายามเนี่ยคุณจะต้องดูบริบทรอบๆข้างตัวคุณว่า เขามีการพัฒนาเขามีการดำเนินการให้เหมาะสมกับตัวคุณหรือเปล่าเพราะว่า Four of Swords เนี่ยเป็นพลังงานที่เหมือนกับถ้าคุณมุมานะทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคดีแต่ว่าถ้าเกิดสภาวะรอบๆเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณที่ เหมาะที่จะปรับสภาวะของตัวคุณจังหวะของตัวคุณนะฮะเพื่อที่จะให้กลับเข้ามาอยู่ใน สภาวะที่สอดคล้องกันกับสภาวะภายนอกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พลังงานของจังหวะของการพักของการหยุด เขาเรียกอะไรหยุดพักหายใจสักพักหนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับพลังงานใน อดีตของคุณนะครับผม Eight of Swords มีคนถามว่าทำไมต้องดูพลังงานในอดีตก็อดีตมันเป็นพื้นฐานของปัจจุบันแล้วก็ ปัจจุบันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตเพราะฉะนั้นมันต้องมีที่มาที่ไปเป็นพลังงานนะครับ Eight of Swords The Temperance Three of Swords ผมเห็นบางส่วนของพวกคุณเนี่ยยังอยู่ในสภาวะที่มีข้อจำกัดบางอย่างไม่กล้าตัดสินใจบางอย่างนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ จริงๆแล้วมันสามารถทำได้แต่ว่ามันเหมือนจะต้องแลกกับอะไรบางอย่างอาจจะต้องเสียอะไรบางอย่างนะฮะ จริงๆผมแนะนำให้คุณมองรอบๆตัวมองสถานการณ์นะครับผมรอบๆตัวและหาประโยชน์จากสถานการณ์รอบๆตัวนั้นนะฮะ ด้วยพลังงาน <coughs> Eight of Swords คุณจะเห็นว่าถึงแม้ว่าในข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถใช้ข้อจำกัดต่างๆซึ่งแทนด้วยดาบเนี่ย ตัดพันธนาการตัด ปัญหาของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆคุณลองมองให้ลึกลงนะครับผมให้ช้าลงแล้วคุณจะเห็นทางออกของคุณนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่ต้องการคำปรึกษาในส่วนของ การงานก็ดีนะครับการเงินก็ดีแล้วก็ ความรักก็ดีแต่ผมรู้สึกว่า <coughs> พลังงานที่โชว์ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเป็นพลังงาน ของความรักความสัมพันธ์นะฮะตอนนี้นะเอาตอนนี้เพราะว่า Three of Swords นะครับผม Three of Swords Three of Swords เป็นพลังงานเรื่องของพลังงานทางเลือกนะครับผมไม่ใช่พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานทางเลือกแบบนั้น แต่มันเป็นพลังงานเรื่องของการเลือก ซึ่งการเลือกบางอย่างเนี่ยผมคิดว่ามันจำเป็นต้องทำคุณอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ แต่คุณเหมือนเขาเรียกว่าอะไรตัดสินใจตามสถานการณ์ที่มันพาไปด้วยพลังงานของ The Temperance พลังงาน The Temperance เนี่ยมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณ ตัดสินใจโดยที่ คุณอาจจะยังไม่ได้อยากตัดสินใจนะฮะในช่วงของเวลา หรือคุณยังไม่ได้อยากจะตัดสินใจบนทางเลือกที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันนะครับ คุณอยากจะมีทางเลือกมากกว่านี้ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยข้อจำกัดบางอย่าง ด้วยข้อจำกัดบางอย่างนะฮะคุณจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างนั้น แน่นอนครับผม เดือนใหม่ก็มีเด็กใหม่มาฝาก <laughs> ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย Beautiful Creatures นะครับผม Beautiful Creatures นะฮะ เด็กเบลอเบอร์เทอร์นะครับ ใหญ่มาก เรามา clarify กันด้วยเด็กนี้นะครับ Clarify พลังงาน Three of Cups Three of Cups นะฮะ Three of Cups โอเค ผมมองเห็นว่าพลังงานเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะนำไปสู่เรื่องของความสำเร็จ ถึงแม้ว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นทางเลือกที่คุณพอใจในขณะนี้ แต่ว่า พอคุณตัดสินใจเลือกไปแล้ว เลือกไปแล้ว เลือกไปแล้วเนี่ย คุณจะพบ เขาเรียกอะไร ความสำเร็จ คุณจะพบสิ่งที่คุณต้องการ บางทีคุณอาจจะเข้าใจในภายหลังว่า อ๋อ ไอ้ที่มันต้องยากลำบาก ไอ้ที่ต้องผ่านสถานการณ์ ไอ้ที่ต้องมีสถานการณ์แบบนี้ เพื่อที่จะคัดเลือกและให้เหลือคนที่จริงใจกับคุณนะฮะ อย่างเช่นในสถานการณ์เรื่องของความรัก เป็นบททดสอบ เป็นบทพิสูจน์ว่าเขาจริงใจกับเรามากขนาดไหน เขา เขาจะอยู่กับเราได้มากขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีสถานการณ์เพื่อให้เข้ามาตัดสินใจนะครับ Three of Cups ตัวนี้เป็นพลังงานที่จะเป็นบททดสอบและถ้าใครผ่านบททดสอบไปกับคุณเนี่ย ก็แสดงว่าเขาเหมาะสมที่จะอยู่กับคุณนะครับเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานคุณอาจจะยากลำบากว่าเอ๊ะเราอยากได้งานนี้เราอยากทำธุรกิจตรงนี้เราอยากจะลงทุนตรงนี้ปรากฏว่าพอลงทุนไปแล้วอาจจะ จัดเขาเรียกอะไรจับพลัดจับผลูไปทำอย่างอื่นไปทำปรากฏว่าไอ้สิ่งที่จับพลัดจับผลูไปเนี่ยมันสามารถพัฒนาได้เท่าเทียมกับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้และนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยด้วยพลังงาน Three of Cups เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณอดทนไว้ก่อนว่าถึงแม้ว่าบางอย่างอะไรเนี่ยที่มันยังไม่เขาเรียกอะไร ไม่โดนใจไม่ถูกใจเนี่ยแต่จริงๆมันดีมันมีเขาเรียกอะไรมันมีประโยชน์ต่อคุณอะมันเหมือนกับผัก แต่ว่าไม่อร่อยแต่มีประโยชน์ <laughs> แบบนั้นนะครับ โอเคต่อไปในพลังงาน ในปัจจุบันนะครับผม Queen of Pentacles Six of Swords The Death พลังงานในปัจจุบันยังเน้นย้ำว่าคุณจะต้องเจอ พลังงานที่เกิดการเปลี่ยนผ่านเกิดความไม่สบายใจเกิดความลำบากบางอย่าง ผมมองเห็นว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่คุณ จะตัดสินใจเกี่ยวข้องกับการเงินบางอย่างนะครับผมด้วยพลังงานของ Queen of Pentacles นะฮะ Queen of Pentacles เป็นการที่คุณตัดสินใจละทิ้งบางอย่างหรือเปลี่ยนตัวเองหรือเปลี่ยนสถานการณ์การงานเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนอะไรเพื่อความสำเร็จทางด้าน วัตถุเพื่อความสำเร็จทางด้านการเงินนะฮะพลังงานในปัจจุบันนะพลังงานในอดีตเนี่ยเป็นพลังงานเรื่องของความสัมพันธ์เนาะนะแต่ว่าพลังงานในปัจจุบันเนี่ยผมเห็นมัน concentrate ผมเห็นมันโฟกัสอยู่กับเรื่องของการเงิน แล้วก็การเลือกตัวเรื่องที่เหมาะสม ลัคนาราศีมีนลัคนาราศีเมษครับ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจำเป็นจะต้องเลือกบางอย่างที่เหมาะสมกับคุณโดยเฉพาะ อันนี้เรื่องงานเนาะโดยเฉพาะใคร ที่มี เรือนที่10อยู่ใน ราศีเมษ นะครับเรือนที่10อยู่ในราศีเมษนะ คุณจะเจอสภาวะที่เป็นบททดสอบของคุณการงานของคุณอาจจะหนักหน่วงแต่ภายหลัง จะนำความสำเร็จมาให้นะครับผมอาจจะมีการโปรโมทมีเลื่อนขั้นหรือว่ามีเงินพิเศษช่วยเหลือแล้วแต่นะครับผม Six of Swords the Death ผมรู้สึกว่าจุดไหนที่มันไม่จำเป็นจะต้องตัดทิ้งนะครับด้วยพลังงานที่แบบ มันย้ำมากเลยอะ Six of Swords นะ Six of Swords เป็นการละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ คุณยังยึดติดอยู่ยังเสียดายอยู่ หรือว่ายังไม่สามารถเดินก้าวไปข้างหน้านะ เดี๋ยว clarify ด้วย เด็กนี้เหมือนกันนะครับผม King of Pentacles King of Pentacles King of Pentacles นะครับ ผมมองว่าณจุดนี้คุณ จะคือในที่สุดคุณจะได้รับ ผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อนะครับย้ำอีกทีว่าใครที่มีเรือนที่10อยู่ในราศีเมษ คุณจะได้ผลตอบแทนสมน้ำสมเนื้อนะครับคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการถึงแม้ว่าจะผ่าน อุปสรรคบางอย่างถึงแม้ว่าคุณจะต้องลำบากบางอย่างถึงแม้ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยน เพื่อสิ่งที่ดีกว่านะครับผมพยายามเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะฮะ โฟกัสจุดที่สำคัญของคุณมาถึงแล้วนะครับ พลังงานในอนาคตอันใกล้นะครับผม The Chariot Judgment The Justice น่าสนใจ อันที่หนึ่ง The Justice เป็นส่วนที่ในอนาคตเนี่ยคุณจะต้องตัดสินใจบางอย่างนะครับตัดสินใจบางอย่าง พลังงานในอนาคตของคุณเป็นพลังงานของ Major Arc หมดเลย Major Arcana หมดเลยซึ่งเป็นพลังงาน <coughs> ซึ่งเป็นพลังงานภายนอกนะฮะคุณไม่ได้มีอิทธิพลในการตัดสินตรงนั้นแต่คุณจะได้รับนะครับผมเป็นพลังงานที่ Universe หรือว่าจักรวาลจะต้องการส่งให้ถึงคุณ อันที่หนึ่ง The Justice The Judgment The Chariot มันเป็นสิ่งที่ระบุไปว่าถ้าคุณทำเต็มที่แล้วถ้าคุณมุ่งมั่นแล้วเนี่ยคุณจะได้รับความสำเร็จนั้นนะฮะถ้าคุณมุ่งมั่นคุณเต็มที่กับมันคุณจะได้รับความสำเร็จเนี่ย The Justice นะฮะ มีคนเฝ้ามองคุณอยู่แล้วก็จะให้ ความยุติธรรมจะให้ผลพลอยได้หรือว่าผลลัพธ์เนี่ยแบ่งปันตรงนี้ The Judgment เป็นจุดที่มันถึงเวลาที่จะ ได้รับผลเหล่านั้นแล้ว และ The Chariot นะครับผมคือเป็นสิ่งที่คุณบุกตะลุยมานะฮะไพ่นักรบตรงนี้เป็นสิ่งที่ยังไงคุณก็จะ ทำให้มันเกิดขึ้นยังไงคุณก็จะสามารถผ่านจุดตรงนี้มันไปได้นะครับลัคนาราศีเมษ จริงๆไม่ได้เหลือพลังงานอะไรให้ clarify นะฮะ แต่ ขอดูพลังงานเพิ่มเติม Page of Cups Inventiveness Inventiveness จุดตรงนี้ผมมองว่าคุณจะเข้าไปสู่โอกาสใหม่ๆนะฮะ ผมมองโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ มันเป็นโอกาสที่ดี Page of Cups เนี่ย คุณ นอกจากสมมุติว่าถ้าเป็นสถานที่การงานเป็นหน้าที่การงานเนี่ยคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะครับ ในเรื่องของความรัก คุณจะได้รับรู้ถึงคุณค่าของอุปสรรคหรือว่าความยากลำบากที่คุณผ่านมานะฮะ Page of Cups โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของลัคนาราศีเมษนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้า